じゃやだね、そんなんじゃまだ私のこと見ててね、ずっとずっと。言葉にすれば消えちゃう感情なら言葉を消せばいいなって思ってた。恐れてたんだけど、あれなんか For giving to me the greatest gift that's still yet to be.
คลับนะคะ เด็กๆจ๋า freeze ค้างไว้ freeze ค้างไว้น่ารักมากมองกล้องมองกล้องค่ะมองกล้องมองกล้องนะคะ ขอหัวใจหน่อยหัวใจหน่อย mini heart mini heart อาจีน่ารักแบบนี้ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะขอถ่ายภาพอีกรอบหนึ่งจ้า ประกาศหน่อย certificate หน่อยคนเก่งใคร ใครได้ใบประกาศแล้วมาเลยมาเลยอ่ะทำไมประกาศนิ่งๆนะ1 2 3 freeze freeze ไปก่อน freeze ไว้ freeze นี่แหละค่ะความสนุกของการถ่ายภาพเด็กๆเกิน3คนขึ้นไปนะคะ โอเคเรียบร้อยไหมคะด้านหน้าทุกท่านได้ภาพไหมคะ